สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการดุลยภาพบำบัดนะครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราใช้ชื่อตอนว่าพิการสะสมครับจะสะสมอย่างไรจะได้ฟังรายละเอียดนะครับ วันนี้วิทยากรรับเชิญนะครับท่านอาจารย์ลดาวัลย์ สุวรรณกิตตินะครับ แล้วก็คุณธนพลนะครับวัฒนพงศ์ปรีชาพร้อมด้วยคุณแม่พัชรีวัฒนพงศ์ปรีชาครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เราอยู่ใกล้ๆเลือกตั้งนะครับอาจารย์ครับผมมันอดไม่ได้จะถามว่า นโยบายพรรคต่างๆที่อาจารย์ดูมันเกี่ยวข้องกับดุลยภาพบำบัดบ้างไหมนี่มันมีนโยบายอะไรเกี่ยวข้องกับสุขภาพบ้างไหมครับอาจารย์ครับเกี่ยวกับแพทย์ทางเลือกบ้างไหมหรือว่ายังพูดกันแบบเดิมๆครับอาจารย์
ก็ตั้งแต่ฟังมายังไม่มีใครพูดถึง
ไม่พูดถึงเลยเหรอครับ
<laughs> ยังไม่ได้ยินเลยสักคนหนึ่งนะคะ
โอ้โห
ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะอาจจะมีนโยบายที่แฝงอยู่แต่เรายังไม่ทราบใช่ไหมคะเขาอาจจะพูดถึงรวมกันอยู่ถูกไหมคะทั่วๆไป
ครับ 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 ครับ
นะคะ แต่ก็ยังไม่เคยได้ยินเลย
ที่พูดแบบฟังแล้วใช่แบบเนี้ย
<laughs> ยังไม่ได้ยินเลยค่ะ
ไม่ได้ยินเลยโดยเฉพาะเราผมถามลึกไปอีกนโยบายเกี่ยวกับคนพิการก็ยิ่งไม่เคยได้ยินใช่ไหมครับ
ก็พิการเนี่ยนะคะก็มีนะคะพูดง่ายๆงบประมาณเยอะแยะ
ครับ ครับ
แต่หมายความว่าพิการนี้ไม่ได้แจกแจงไงคะว่าเราจะป้องกันพิการได้อย่างไร
ครับ
แล้วมาพัฒนาวิชาการเพื่อทำไม่ให้พิการสะสมได้อย่างไรนี่ยังคือจริงๆมันต้องเป็นมหาวิทยาลัยต้องขับเคลื่อน
ครับ ครับ
กระทรวงสาธารณสุขต้องขับเคลื่อน
หรือฟังอาจารย์พูดอย่างนี้นึกถึงเวลาเทศกาลปีใหม่สงกรานต์
ค่ะ
ที่เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
แล้วก็ เพิ่มความพิการเพิ่มขึ้นในสังคม
ค่ะ ใช่ อ๋อมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะที่ก็เป็น
ครับ <coughs> ครับ
ก็มันก็ หนึ่งก็คือว่ามหาวิทยาลัยก็พูดง่ายๆคือมหาวิทยาลัยก็คือแม่ฟ้าหลวง
ครับ
ใช่ไหมคะซึ่งก็มันก็ไม่ใช่เป็นของ
ครับ
ง่ายๆคือไม่ใช่ของรัฐบาลถูกไหมคะ
ครับ
แล้วก็มีกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นกองการแพทย์ทางเลือกหรือสำนักนะคะ
ครับ ครับ
ก็เริ่มขับเคลื่อนละ
ครับ
นะคะก็เลยเริ่มมองเริ่มต้นน่ะหมายความว่าก็มาเหมือนกับว่าก็อยากจะให้แพทย์เนี่ยได้รับเรียนทางด้านนี้ละ
ครับ
ซึ่งเราก็พยายามจะขึ้นต้นก็คือ
อ๋อนี่พัฒนาไป
พัฒนาอีกแต่ก็ยัง
ครับอีกขั้นหนึ่ง
นะคะก็จะให้ตั้งกรรมการแล้วสร้างหลักสูตรแต่อย่างน้อยก็เริ่มต้นว่า
ครับ
นะคะว่าจะเข้ากระทรวงอย่างไร
ครับ
นะคะก็เริ่มต้นสนใจ
ครับ
คราวหน้าบางทีอาจจะเชิญมา
ได้ดีทีนี้ที่ผ่านมาผมได้ฟังคุณหมอแท้จริงอะไรนะครับท่านพูดถึงเรื่องเมาไม่ขับพูดถึงว่า
พูดสักนิดนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งคนพิการเท่าไหร่ต้องคูณด้วยคนเสียชีวิตเท่าไหร่ทีนี้อาจารย์ในระดับโลกอาจารย์มีข้อมูลพวกนี้ไหม
โอ้ระดับโลกบอกเลยนะคะประเทศไทยเนี่ยนะคะเขาบอกถ้าอีก10 ปีข้างหน้านะคะ
ครับ
ก็คงจะเป็นลำดับต้นๆเลยซึ่งผ่านมาแล้วเป็นลำดับที่11ของโลกนะคะ
ที่ 11ของโลก
11ของโลกน่ากลัวนะคะ
โอ้โห
แล้วก็อุบัติเหตุเนี่ยนะคะถือว่าในประเทศไทยเองนี่เป็นของ นะคะของสสสเองบอกว่า
ครับ
เป็นอันดับ3นะ1 2 3ที่ตายนะคะ
โอ้โห ที่เสียชีวิตในประเทศเหรอครับ
ที่เสียชีวิตค่ะใช่นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อกี้นี้พอดีพูดถึงเนี่ยนะว่า อุบัติเหตุนะคะจะป้องกันยังไงเมาไม่ขับอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่เคยคิดไหมว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เมาไม่ขับบางทีหรือว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็พิการเกิดขึ้นเหมือนกับเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วร่างกายเราเสียศูนย์เสียสมดุลก่อนที่จะไปหกล้ม
ที่จะไปเกิดเหตุอย่างนั้น
ถูกต้องหรือว่าคนที่ขับเนี่ยนะคะในร่างกายตัวเองเนี่ยเสียสมดุลแล้ววูบไปเห็นไหมคะและแต่เราไปบอกไปรณรงค์กันตัวเดียวว่าเมาไม่ขับหรือว่าไปเกิดใช่ไหมเนี่ยบางตัวเนี่ยนะคะในร่างกายเราเองเนี่ยที่เกิดบกพร่องแต่เราไม่มาดูตัวนี้นะคะ
ครับ ที่เคยฟังท่านอาจารย์พูดนอกจากพวกนี้ก็พวกไหลตายพวกอะไรเกี่ยวหมดใช่ไหมครับ
ฮะ ใช่เกี่ยวหมดเลยค่ะเกี่ยวหมดเลยค่ะแล้วเราหลงทางไปนานมากเนี่ยนะคะว่าเราถือว่าเป็นโรคไตโรคนู้นโรคนี้เนี่ยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนะคะแล้วก็น่าจะเป็นพัฒนาตรงนี้เป็นวิชาการซึ่งเป็นที่เรื่องที่เรียบง่ายแล้วก็ประหยัดด้วย
ครับ ครับ
นะคะมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่คนนะคะเริ่มต้นนะคะว่าทำวิจัยใช่ไหมคะแล้วก็พัฒนาวิชาการ
ครับ ทีนี้ผมฟังอาจารย์พูดอย่างนี้ <laughs> แปลว่าคนอะไรครับเป็นใบ้ ตาบอดหูหนวกอะไรก็ป้องกันได้ดีครับอาจารย์โดยภาพบำบัด
ได้ค่ะคือเคยไปเนี่ยนะคะได้รับเชิญจากสมาคมตาบอด
ครับ
นะคะแล้วก็พูดบอกว่า คนตาบอดจะมีอาชีพอย่างนวดทำอย่างไรใช่ไหมคะให้ช่วยสอนแต่ก็ไปพูดให้ฟังว่า
ครับ
ก่อนจะตาบอดเนี่ยมีอีกนะคะกลุ่มใหญ่เลยเนี่ยนะคะจะป้องกันไม่ให้ตาบอดได้อย่างไร
ซึ่งนั้นลึกลงไปกว่าอีกป้องกันครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพอย่างไรใช่ไหมอย่างเช่นอย่างบางคนก็บอกว่าตาเขตาเอียง
ครับ
คือเคยเนี่ยนะคะทำวิจัยตรงนี้มามากเลยแล้วทำมานะคะตาเขตาเอียงตาพร่าหูอื้อตาลายใช่ไหมคะหรือเด็กแต่เด็กๆเนี่ย
ครับ ครับ
หูน้ำหนวก
ครับ
เห็นไหมคะแล้วสุดท้ายก็เกิดหูพิการ
ครับ
อันนี้มันป้องกันได้นะคะ
ครับ
มันป้องกันได้อย่างมากเลยมันเกี่ยวกับความสมดุลอย่างมากๆเลย
ครับ
นะคะ
อาจารย์แล้วอิจฉาตาร้อนเหรอ
<laughs> อันนี้ไว้คง
ป้องกันได้
อันนี้เราคงสงสัยคงจะต้องพูดข่าวหน้าดีไหมคะ
โอ้ยอิจฉาตาร้อนเนี่ยเพราะว่าเห็นแต่ละพรรคบอกว่าโอ้ยตัวเองเก่งทั้งนั้นพิเศษเลิศเลอไม่มีอะไรเสียเลย
ค่ะ แต่วันนี้น่าจะนะคะพูดถึงเรื่อง
ครับ ครับก็ต้องขออนุญาตถามคุณแม่พัชรีครับว่าน้องธนพลเนี่ยเป็นยังไงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเกิดเรื่องเกิดราวอย่างไรถึงน้องธนพลถึงมาเป็นอย่างนี้ครับ
ตอนนี้หนูมาก่อน พอดี พอดี โรงเรียนเขาหยุดชดเชยช่วงเข้าพรรษา
ครับ
เดือนกรกฎา 18 4 18
ครับ ครับ 18
ปีไหนคะ
4 43ค่ะ
กรกฎาคม 43
43
10 ปีแล้ว
43
ก็พอดีช่วงบ่ายโมงอ่ะออกไปซื้ออาหารให้ปลามั้ง
ครับ ครับ
ค่ะ
พอดีเดินข้ามไปฝั่งทางโน้นนะพอดีโดนรถมอเตอร์ไซค์ชน
อืม
โอ้มอเตอร์ไซค์ชน
ค่ะมอเตอร์ไซค์ชน
รับผิดชอบอะไรไหมครับ
ไม่รับเลย
เป็นยังไงครับ
ก็พอเขาชนเสร็จเขาเห็นแล้วเขาก็หนีไปเลยอ่ะ
ตอนนั้นคุณแม่ทำอะไรอยู่ก่อนจะรู้ข่าว
อยู่ในบ้านค่ะอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านมีคนมาบอก
อยู่ในบ้าน ค่ะหลานนะวิ่งมาบอก
ว่า
กิมน้องโดนรถชนเอ๊ะเมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วไปไหนก็เลยบอกว่า เขาบอกนี่เขาโดนรถชนแล้วไปทางไหนเนี่ยเรือก็ไปไม่ได้เขาบอกก็ออกไปด้วยกันนี่แหละอ้าว
ครับ
แล้วทำไงพอดีวิ่งเขาบอกทางคนแถวบ้านเขาเอาไปส่งที่โรงพยาบาลบางมด
ครับ
บางมด1เสร็จแล้วก็เอาไปส่งบางมด พระราม2
คุณแม่ก็เลยตามไป
ตามไป
เป็นยังไงครับไปถึง
ไม่ได้แล้วอะ หมอบอกให้ทำใจ50-50คือช่วยเหลืออะไรไม่ได้เขาบอกเพียงแต่ว่า
คือ
แล้วแต่ตัวเขา อยู่บางมด4 วันไม่ทำอะไรเลยถอดเสื้อแล้วก็เอาผ้าปิดหน้าอก
ครับ
อย่างเดียวก็คือน้องไม่ตื่นแล้วอะ
ครับ โอ้ยหนักอาการหนักเลยใช่ไหมครับหนักมาก
หนักมาก
แล้วต่อมาล่ะครับ
ก็ขอย้ายเขาไปเข้าธนบุรี
ครับ
นอนธนบุรี3 เดือนค่ะ
ครับโอ้โห
แล้วก็เนี่ยไม่ทำอะไร
ก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลทั้งสอง
ค่ะ
ครับที่ช่วยเหลือขั้นต้นใช่ไหมครับขั้นต้น
ใช่ แต่คุณหมอเขาบอกว่าแล้วแต่น้องเขา50-50ก็คือ1เขายังเด็ก2ก็คือรอปาฏิหาริย์เขาบอก
ครับ
แบบ
คุณแม่รู้สึกยังไงตอน
เดินไม่เป็น
อ๋อ
ก้าวขาไม่ออก
อืม
มันไม่รู้จะทำไงก็คือแล้วแต่เขาอะเขาไหว้พระไหว้เจ้า
ครับ ไหว้พระทุกคืนภาวนา ทีนี้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงเป็นยังไงครับ
ก็คือ ช่วงประมาณวันที่ 21 สิงหากันยาเนี่ยค่ะเขาก็เริ่ม
ครับ กรกฎาคมสิงหากันยา 3 เดือนโอ้โหนอนนิ่งๆ 3 เดือนเริ่มขยับ
เขาก็เริ่มฟื้นมา เขาก็เริ่มขยับ
เห็นตรงไหนขยับก่อนครับตอนนั้น
คือขาก่อนขา
อืม
ขยับ ขาขยับเสร็จแล้วก็หมอบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาดีขึ้นก็หมอจะค่อยๆลดยานะ
ครับ เพราะแสดงว่าที่นอนอยู่3 เดือนกว่าคุณหมอก็ให้ยาช่วยกระตุ้นใช่ไหมครับตลอด
ให้ยาตลอดค่ะให้ยาตลอดเลย
ครับ
ก็เลยบอกเขาบอกว่าให้ตื่นให้ตื่นเถอะแล้วกลับบ้าน
อืมอืม
เขาก็ไม่รู้สึกตัว
ครับ นานไหมกว่าจะรู้สึกตัวหลังจากวันนั้นที่เริ่มขยับแขนขาแล้ว
ก็นานเหมือนกัน พอนานเสร็จแล้วก็ประมาณวันที่5 ตุลาก็ออกจากโรงพยาบาล
ครับ5 ตุลาครับ
ฮะ ตั้งแต่นั้นมาก็ ทำไงอ่ะก็หาหมอตลอดอ่ะ
ครับ
แรกก็ไปทำอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรครอบแก้ว
ครอบแก้ว
ฮะ ครอบแก้วเสร็จแล้วก็ ตั้งแต่นั้นมาก็นวด
ครับครอบแก้วเพื่อกระตุ้นในเลือดเดินให้
ใช่เขาคือ
ขยายเส้นเลือดใช่ไหมครับ
มันขยับเขยื้อนไม่ได้แล้วไง
ครับ
แล้วแต่มองหน้า
ทีนี้ผมลืมถามไปตอนที่เกิดอุบัติเหตุคุณหมอบอกว่าน้องเนี่ยโดนรถชนก็ตรงไหนที่สำคัญถึงเป็นอาการอย่างนั้น
ฐานกะโหลกร้าว
โอ้โหอาจารย์ครับฐาน
กรามหัก แล้วก็
กะโหลกนี่มันสำคัญยังไงครับอาจารย์
สำคัญค่ะคือเป็นศูนย์ค่ะ
ไหปลาร้าหัก
เป็นศูนย์หายใจและศูนย์หัวใจ
อ๋อโอ้เป็นที่สำคัญเลย
นะคะแล้วก็สำคัญค่ะ แล้วก็มันกระทบใช่ไหมคะ
ครับ
ฮะ
ในส่วนนั้นเนี่ย ถ้ามันบวมถูกไหมคะก็
ครับ
ลำบากนิดนึง
และเลือดที่ไหลออกจากหูเ
ค่ะใช่
โอ้เลือดไหลออกจากหูด้วย
ป็นอาทิตย์อาทิตย์
ค่ะใช่
คือมันล้าวมันล้าว
โอ้อาการหนักจริง
มันไม่ยอม
อาการหนักมากค่ะ
ใช่ เขาบอกว่า เพียงแต่ให้ยาเขานะ ก็แล้วแต่รอปาฏิหาริย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคืออุบัติเหตุแบบนี้เนี่ยนะคะคือการที่ฟาดไปใช่ไหม
ๆครับ
ฮะ
ชนคงไม่ธรรมดา
แล้วหัวไปฟาด
ตอนนี้ถ้าเด็กถูก
มันแรงมาก
นะครับ
ต้องนะคะส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็มากมายเลยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมันเกิดมัน
ไป
ไม่ตายแต่ก็พิการถึง
ใช
ครับ
บอกมัน่ก็คือก็สะสมถ้าเราไม่ได้รับใช่ไหมคะ ทั้งระบบต่อมาซึ่งขณะนี้ซึ่งต่อมาก็ผ่านมากี่ปีถ้าพูดถึงใช่ไหมคะ
หลายปีแล้ว
กว่าจะมาเนี่ยก็อ่อนแรง 10ใช่ไหมคะเกือบ 10ใช่ไหมคะ
11 ปีแล้วครับ ครับ
เนี่ยถ้าพูดถึงใช่ไหมอ่อนแรงนะคะ
อ่อนแรงไม่มีแรง
นะแล้วก็เนี่ยแต่พอ เริ่มต้นใช่ไหมฮะที่มาเข้าใจ
อาจารย์ครับคำว่าสะสมหมายถึงว่าเราพิการแล้วแต่เรายังจะพิการอื่นๆต่อไป
ค่ะใช่มัน แน่นอนสิคะมันไปเรื่อยๆไงคะ
ครับ
ถ้าไม่รักษา
อย่างเช่น ฮะใช่ไหมฮะถ้ามันไม่ถ้าไม่ได้แก้ไขทั้งระบบ
ถ้าไม่รักษา
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
อย่างเช่นคนขาหักแล้วก็คิดว่าขาหักอย่างเดียว
ครับ
คนแขนหักก็คิดว่าแขนหักอย่างเดียวเ
ฮะ
ครับ
ห็นไหมฮะที่คุณแม่พูดถึงนี่มีไหปลาร้าแล้วไหปลาร้ายังไปทางระบบไหนด้วยเห็นไหมคะ
ครับ ครับ
ความเชื่อมโยงของกล้ามเนื้อความเชื่อมโยงของนะคะ อวัยวะภายในและภายนอกใช่ไหมคะแล้วถ้ายิ่งไม่ได้ปรับขนาดมา10
ครับ ครับ
ปีใช่ไหมคะก็ผ่านกันมาเรื่อยๆขนาดจะสำลักใช่ไหมคะ
ใช่กินข้าวก็สำลัก
มาครั้งแรก
อ๋อมา
ขนาดมาครั้งแรกที่มาพบเนี่ยนะคะคือ10 ปีที่ผ่านไปใช่ไหมคะแล้วก็มาพบตอนประมาณกี่เดือนที่แล้วนะคะ
ค่ะ ก็ประมาณวันที่26กุมภา
อ๋อคุณแม่จำแม่น 26 กุมภา
26 กุมภาฮะกุมภาใช่ไหมคะ
43ค่ะ
ตอนมา
ครับ
53 53
ครั้งแรก ใช่ 53เพราะว่าที่มาเนี่ยนะคะจำได้เลยว่า
53
<laughs> แบบพูด
เดินก็คือเดินตัวเอียง
ไม่เข้า ขณะที่ผ่านอุบัติเหตุมาแล้วเห็นไหมคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็นี่คือการพิการที่สะสมมาเรื่อยๆไงคะยิ่งความไม่สมดุลเกิดขึ้นก็ยิ่งสะสมไปเรื่อยๆใช่ไหมคะตอนมาเนี่ยพูดไม่ได้
ยิ่งสะสมอืม
<laughs> แบบ
อืม
ได้แต่ไม่ชัด
น้ำลาย ค่ะใช่แล้วก็ค่ะแล้วก็แบบน้ำลายใช่ไหมคะที่
อืม
รู้สึกตาเขาก็จะเอียงๆนะปาก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตาเอียง
ก็เบี้ยว
ไป
ด้วย
เบี้ยว
ทั้งระบบเลยแล้ว
ครับ น้องตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุอะไรจำได้บ้างไหมตัวเองจำได้บ้างไหมนี่ย้อนความหลังไปจำได้ไหม
<laughs> ให้เขาเล่าเองให้เขาเล่าให้เขาเล่า
จำไม่ได้
จำไม่ได้ที่จำได้ตอนไหนที่เริ่มจำได้ตอนไหน
ตอนนั้น นอนอยู่โรงพยาบาล
อ๋อจำได้ที่นอนอยู่โรงพยาบาลแล้วเป็นไหนครับ
อืม
ภาพที่จำได้รู้ไหมว่าทำไมตัวเองต้องมานอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอก
อ๋อไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ดับไป ดับไปเลย
ใช่
อ๋อความจำอะไร
ดับ
ใช่
หายหมดเลย
ดับไปเลย
ใช่ก็ถือว่าหมดชีวิตไปตอนนั้น
ครับ ครับ
ดับไป
แล้วพออีกนานไม่ที่รู้สึกตัวรู้สึกเริ่มจำอะไรได้อะไรได้แล้วรู้สึกยังไงนะวันนั้น
นะนะคะ
ตอนนั้นผมก็ รู้สึก รู้ว่าตัวเองดีขึ้น
อืมดีขึ้นแล้ว
ก็ดีใจ
อืม
เนี่ยพูดเข้าใจ
แล้วพอลืมตาเห็นหน้าแม่ครั้งแรกเป็นไงครับ
ก็ ดีขึ้น ดีที่ได้เห็นแม่
อ๋อ
เรียกพ่อเรียกแม่ไม่ได้
อ๋อเรียกไม่ได้
อ๋อไม่ได้เลยค่ะ
เรียกไม่ได้เพราะว่าเขาเจาะคอ
ไม่ได้ อ๋อมีเจาะคอ
อืม
เจาะ
ก็
ค่ะ
คอ
เลยพูดไม่ออก
ใช
ต่อนนั้น
ใช่
เขาไปฝึกพูดที่
ได้แต่มอง
ค่ะ
ศรีราชเหมือนกัน
อ๋อได้แต่มองได้แต่มอง
ค่ะใช่
ได้แต่มองแล้วพอเห็นหน้าคุณแม่ร้องไห้ไหมวันนั้น
เขาเรียกเขาเราก็ร้องไห้นะ
ก็มี
อ๋อก็มีใช่ไหมคุณแม่ก็ร้องไห้เหมือนกันใช่ไหม
เรียกคำแรกใช่
ครับ
ดีใจที่ ลูกคืนกลับมาตั้งหลายเดือนแล้วที่
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงรู้สึกตัวเองหลังจากนั้นโรงเรียนก็ไม่ได้ไปอะไรใช่ไหม
ครับ
เออเป็นยังไงทีนี้ตัวเองรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ เนี่ยตั้งแต่เขาโดนมาก็อยู่ป.2 ใช่ปะ
ปสองเรียนได้แค่ปสองก็ถูก
10 ปีไงฮะ 10 ปี
10 ปีแต่ว่าก็ได้
อุบัติเหตุ
ฮะ
เรียนนะ
ครับ
พอออกจากโรงพยาบาลมาก็ไปถามทางโรงเรียนเขาที่เขาเรียนที่แสงอรุณเขาบอกเขารับไม่ได้เด็กอย่างนี้เขารับไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
รับไม่ได้ก็ไปปรึกษาคุณหมอคุณหมอบอกว่าให้ไปเรียนไปฝึกเขียนก่อน
ครับ
ฝึกก็คือหาดินสอสีอะไรก็แท่งใหญ่ๆ
ใช้มือ
ให้มือให้
กล้ามเนื้อ
ค่ะ
ฝึกมือให้
ใช่
ใช่
ใช่ให้คล่องก่อนพูดก็พูดไม่ได้ก็จะทำยังไงอ่ะ
ครับ
ก็ไปฝึกพูดอีก
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาก็ทางคุณหมอก็บอกแนะนำให้ไปเข้าโรงเรียน โรงเรียนก็เลยบอกว่าถามว่าอยู่ใกล้แถวไหนก็เลยบอกอยู่แถววัดหนัง
ครับ
ก็ส่งไปเรียนร่วมกับวัดหนัง
ครับ
ไปเรียนก็เรียนไม่ได้ก็คือเราต้องประคองอ่ะ
ครับ แล้วที่โรงเรียนนั่นเป็นโรงเรียนพิเศษ
ค่ะมีโรงเรียนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเรียนร่วมกับคนปกติ
อ๋อตามนโยบายกระทรวง
แยกค่ะ
ค่ะอืม
ศึกษาธิการแต่เท่าที่ผมฟังมา เราให้ผู้เรียนไปเรียนร่วมแต่ครูบาอาจารย์ไม่ได้เตรียมรับตรงนี้
ใช่ค่ะ
ใช
แล้วจะช่วยเด็กได้
่
ใช่เนี่ยสิคะนี่คือปัญหานี่ไงฮะที่คือคุยเนี่ยนะคะให้ฟังว่า
อย่างไร ครับ ครับ ครับ
มันไม่ใช่ว่าโรงเรียนแล้วคนอื่นเขาก็จะรำคาญใช่ไหมเด็กธรรมดา
ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วเด็กธรรมดาเนี่ยก็มีปัญหาโรงเรียนนี่ก็ feedback มาเยอะนะคะเพราะว่าคือช่วยคนพิการไว้เยอะตอนนี้ที่สำคัญมันก็ที่โรงเรียนเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยนะคะก็ไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับสอนทางนี้โดยตรง
ครับ ครับ
ส่วนเด็กที่เขาดีๆเขาก็มานึกว่าเขาจะต้องเสียเวลากับเด็กพิการ
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วบางทีเนี่ยความพิการหรือความคิดความอ่านเนี่ยไม่ตรงกัน
ครับ
ครูบาอาจารย์ก็ลำบากผู้ปกครองก็ลำบากก็ไม่อยากให้เด็กธรรมดานี่มาเรียนด้วยกัน
ทีนี้ อาจารย์ครับพูดเท่าที่ฟังมาผู้ปกครองที่ไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็หาว่าลูกเขาไม่ได้เรียนเท่าที่ควร
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วบังเอิญว่าเกิดมีเด็กเกเรสักคนหนึ่งก็ชอบมาแกล้ง
ค่ะ
ใช่เนี่ยเขา
ถูกต้อง
เพื่อนคนนี้
โดนตั้งแต่โดนม .1 ยันถึงม.3
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
โรงเรียนวัดอินทรามจบแต่ที่วัดหนังป .6 แล้วก็ไปต่อม .1
ครับ ครับ ครับเพื่อนแกล้ง
ค่ะ